ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการเฝ้าระวังการจับกุมตัวคนร้ายนะคะ ซึ่งคนร้ายเนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์แล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ไปฉ้อโกงอยู่ในประเทศสิงคโปร์เนี่ยคือไปฉ้อโกงผู้เสียหายมากกว่า 180 รายนะคะ แล้วก็ฉ้อโกงมามูลค่า 800 ล้านบาทด้วยกันทีนี้ค่ะ ก็มีการจับได้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจของประเทศสิงคโปร์นะคะ แต่ผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยหลบหนีการประกันตัวในระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่สิงคโปร์ค่ะ แล้วก็เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยด้วยนะคะ มาติดตามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ล่าสุดค่ะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ ท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ตำรวจสิงคโปร์ออกหมายจับ หญิงไทยและสามีชาวสิงคโปร์ในคดีฉ้อโกงมูลค่ามากกว่า 800 ล้านบาทนะคะ และมีผู้เสียหายมากกว่า 180 รายค่ะ ได้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจสิงคโปร์ซึ่งต่อมาผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยได้มีการหลบหนีการประกันตัวในระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ กรณีดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลจากกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ พบว่าปัจจุบันองค์การตำรวจสากล ซึ่งมีประเทศสมาชิกจำนวน 195 ประเทศทั่วโลกเนี่ยได้มีการออกหมายแดงตามที่ทางการสิงคโปร์ร้องขอจริงนะคะ แต่ยังได้มีการประสานเรื่องหรือร้องขอมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยให้ดำเนินการด้วย ทั้งนี้ค่ะหากได้รับการประสานงานมาเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมที่จะช่วยทำการจับกุมตัวทั้งสองรายเนี่ยนะคะ ซึ่งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาระบุนะคะว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเร่งรัดประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทำการสืบสวนแล้วก็ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายให้ได้ ขณะที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ก็ได้มีการเข้มงวดการเฝ้าระวังด่านชายแดนในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดที่มีรอยต่อเชื่อมกันกับประเทศมาเลเซียนะคะ เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดด้วยหลังจากที่มีกระแสข่าวว่านายเควินแสดงว่าเนี่ยแหละผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นมาสักครู่เนี่ยชื่อเควินแล้วก็ภรรยาซึ่งเป็นชาวไทยที่เป็นภรรยาของเขาเนี่ยนะคะเป็นคนไทย
ค่ะ
หลบหนีจากประเทศสิงคโปร์ออกมา แล้วก็ซุกซ่อนตัวมาในรถเทรลเลอร์เข้าไปยังประเทศมาเลเซียก่อน แล้วก็มีปลายทางมาที่ประเทศไทยค่ะ
อืม
โดยการหลบหนีเข้าทางชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะด่านชายแดน ส่วนพื้นที่ชั้นในเนี่ยนะคะ ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเร่งรัดติดตามตัวอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่ามีความเกี่ยวข้องกับการออกหมายแดงของตำรวจสากล หรือเราเรียกกันว่าอินเตอร์โพลเนี่ยนะคะ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องสั่งการไปยังตำรวจทั่วประเทศให้มีการจับกลุ่มตัวเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนี่ยแหละก็อันนี้ต้องรอติดตามนะเพราะว่าตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวมไปถึงหลายๆหน่วยงานก็กำลังเร่งติดตามตัวกันอยู่ถ้า
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใครพบเบาะแสก็แจ้งนิดนึง
คือมูลค่าความเสียหายเนี่ยเยอะมากเลยนะคะก็คือ800ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามค่ะอันนี้เป็นเพียงแค่กระแสข่าวเนาะว่าเขาเดินทางหลบหนีเข้าไทยและอีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่ของสิงคโปร์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประสานมายังไทยนะคะแต่ถ้ามีการประสานมา
ใช่ ค่ะ
หรือว่าเขาเดินทางเข้าประเทศไทยอย่างถูกต้องเนี่ยอย่างไรก็ตามสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้องทราบอยู่แล้วว่าบุคคลเหล่านี้มีหมายแดงแล้วก็จะแจ้งเตือนมายังอินเตอร์โพลของไทยเนี่ยนะคะซึ่งมีอำนาจในการจับกุมได้ทันทีเลย
อืม ค่ะ อ่า
นะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นบุคคลที่ มีหมายแดงติดตัวอยู่นะคะและไทยเป็นประเทศสมาชิกด้วยเพราะฉะนั้นเรามีการจ่ายเงินค่าสมาชิกด้วยนะคะอันนี้หลายคนเนี่ยก็จะไม่รู้นะคะว่าประเทศไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองมีการจ่ายเงินค่าสมาชิกไปยัง
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
องค์การตำรวจสากลด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งก็ทำให้ ทางองค์การตำรวจสากลเองเนี่ยเมื่อจับผู้ร้ายข้ามแดนในประเทศไทยได้ก็ต้องส่งมายังเราเราเองก็เช่นเดียวกันถ้ามีการแจ้งเตือนออกมาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ ถูก อ่า
เราก็ต้องมีการจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดียังประเทศต้นทางให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม